สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Coco Smile นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการ เล่น Facebook นะครับยังไงนะครับให้ปลอดภัยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมจะขอพูดก่อนเลยนะครับว่านะครับ เวลานะครับเราโหลดแอปพลิเคชัน ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก แอปเกมต่างๆนะครับ หรือว่าแอปพลิเคชัน พวกแต่งภาพอะไรทั้งหลายเนี่ย ส่วนมากเราจะใช้ Facebook เนี่ยเป็นตัว ล็อกอินเข้าไปในแอปเกม หรือว่าแอปถ่ายรูปแอปต่างๆนะครับ ที่เรา ดาวน์โหลดมาเนี่ย แล้วบางทีนะครับเราไม่ได้ใช้งานแอปนั้นแล้วนะครับ แล้วเราลบทิ้งนะครับ แต่ว่า Facebook เนี่ยยังถูกล็อกอินอยู่นะครับ แล้วมันอาจจะเกิดความไม่ปลอดภัยนะครับ ต่อ Facebook ของเรานะครับ อาจจะโดนแฮ็กได้นะครับ อันดับแรกนะครับ ก็ให้เราเข้าไปที่นะครับ Facebook ของเราก่อนนะครับ ให้เพื่อนๆเข้าไปที่ Facebook ของเราก่อนนะครับ แตะเข้าไปนะครับ พอเพื่อนๆเข้ามาที่ หน้า Facebook ของเรา เสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เลือกนะครับที่ขีด3ขีดนะครับ ด้านมุมบนนะครับ ขวามือนะครับ เพื่อนแตะเข้าไปนะครับ พอเพื่อนแตะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ มาเลือกนะครับ ที่คำว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะครับ ให้เพื่อนแตะเข้าไปนะครับ พอเพื่อนแตะการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆมาเลือกที่คำว่าการตั้งค่านะครับ พอเพื่อน มาเลือกที่คำว่าการตั้งค่า เสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ มองหานะครับคำว่านะครับ แอปและ เว็บไซต์นะครับ ให้เพื่อนแตะเข้าไปนะครับ พอเพื่อนแตะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ มองที่นะครับ หัวข้อตัวนี้นะครับ แอปที่เข้าสู่ระบบนะครับ ด้วย Facebook นะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับ มาแตะที่คำว่า แก้ไขนะครับ พอเพื่อนนะครับ แตะที่คำว่าแก้ไข เสร็จเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆจะเห็นนะครับ แอปพลิเคชันทั้งหมดเนี่ยนะครับ ที่เราเคย ล็อกอินนะครับ ด้วยนะครับ Facebook ของเรานะครับ อย่างบางแอปนะครับ เราลบไปแล้วนะครับ อย่างของผมเนี่ย เกมเนี่ยผมลบไปแล้วนะครับ แต่ว่ามันยังถูกล็อกอินด้วยบัญชี Facebook อยู่นะครับ แล้วนะครับ ผมต้องการจะลบเนี่ย ก็ให้เรามากดที่คำว่านะครับ แก้ไขนะครับ ให้เพื่อนแตะนะครับ แตะคำว่าแก้ไขนะครับ พอเพื่อนแตะคำว่าแก้ไขเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับเลือกที่คำว่าลบออกนะครับ นี่นะครับ พอเพื่อนๆแตะที่คำว่าลบออกนะครับเขาจะให้ยืนยันอีกทีนะครับเราก็แตะที่คำว่าลบออกนะครับ นี่นะครับเท่านี้นะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าเกมเมื่อกี้ถูกล็อกเอาท์จากบัญชี Facebook ของผมเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆอยากจะล็อกเอาท์อันไหนนะครับก็เพื่อนๆก็เพียงแค่มาแตะนะครับที่คำว่าแก้ไขเนี่ยที่ด้านหลังนะครับเกมหรือว่าแอปพลิเคชันเนี่ย ที่เพื่อนๆนะครับต้องการ ล็อกเอาท์นะครับไม่ใช้บัญชี Facebook นะครับ ล็อกอินนะครับ ก็นะครับถ้าเพื่อนๆนะครับลองทำตามนะครับแล้วได้หรือไม่ได้นะครับช่วยคอมเมนต์บอกผมไว้ด้านล่างวิดีโอด้วยนะครับและถ้าเพื่อนๆนะครับอยากจะสอบถามเรื่องอะไรนะครับก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างวิดีโอนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆท่านอื่นนะครับ อย่าลืมนะครับกดแชร์นะครับกดถูกใจนะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกด Subscribe ช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจดีๆนะครับในการทำคลิปต่อๆไปให้เพื่อนๆได้รับชมอีกครับ สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ